วันใดเรามีความทุกข์เราเปิดพระธรรมมาอ่านเนี่ย แก้ทุกข์ได้นะ โยมได้ดวงตาเห็นธรรมได้อะใช่ไหม ทุกครั้งที่มีการเสพคบใครจะประเมินใครได้ว่าโยมเป็นผู้มีอินทรีย์แก่กล้าณเวลาใดเวลาหนึ่งไม่มีใครประเมินใครได้เมื่อ กระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ไม่มีใครรู้หรอกเมื่อกระแสแห่งธรรมคือพระธรรมเนี่ย เข้าไปถูกต้องบุคคลด้วยทางโสตะคือการฟังการเสพคบ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในทุกบุคคล ไม่อาจประเมินใครได้เลย ใครจะไปรู้ว่าบางคนเป็นโสดาบัน มาก่อนแล้วเพิ่งมาเกิด ใครจะรู้ว่าบางคนมีเหตุปัจจัยของการทรงจำคำตถาคตอย่างคล่องปากขึ้นใจมาก่อนมีสมาธิมีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามาก่อนความแก่กล้าเหล่านี้ไม่ได้วัดด้วย การมีเงินทองตระกูลสูงตระกูลต่ำ เด็กหรือแก่ ไม่เกี่ยวเลย เกี่ยวที่อินทรีย์ห้าล้วนๆ เป็นเด็กก็มีอินทรีย์ห้าแก่กล้าได้เพราะโสดาบันมาเกิดเนี่ยเขาเป็นโสดาบันตั้งแต่เด็กแล้วนะ เพราะโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้ถ้าเป็นโสดาบันแล้วเกิดใน7ชาติเนี่ย7คราวเนี่ย ตกต่ำไม่ได้แล้วแต่นั้นโยมเกิดกี่รอบล่ะโยมเป็นโสดาบันมาตลอดนะเนี่ย เห็นนะ อายุไม่เกี่ยว ฐานะไม่เกี่ยวความรู้ทางโลกไม่เกี่ยว เกี่ยวที่อินทรีย์ห้าล้วนๆศรัทธาไหมวิริยะมีความเพียรไหมสติมีไหมสมาธิมีไหมปัญญามีไหมเป็นเครื่องวัดความเร็วในการบรรลุธรรม ที่พระเจ้าตรัสทุกครั้ง ตัวนี้แหละตัววัด และตัวนี้แหละคือหมายถึงการที่โยมมีทรัพย์ มี